เมนู ผัดปลาไหล ทอดก่อนทอดก่อน สูตรนครป่า นี่ครับนี่ทอด
โอ้หน้าตามันโคตรไม่เหมือนปลาไหลเลยนะเนี่ย
ทอดแล้วก็ตัก
อืม
พักไว้ วันนี้เชฟอาจจะไม่เหมือนเดิม
กบมันก็ไม่ใช่อย่างนี้ไงพี่ หน้าตามันไม่เหมือนปลาไหลเลยนะเนี่ย
<laughs>
โอ้ โอ้ย เดี๋ยวดิ
ไม่ได้เจอกันนานนะครับสำหรับเชฟนคร
ครับสวัสดี
วันนี้เมนูอะไรครับ
โอ้ผัดเผ็ดปลาไหลครับ พอดีทอดทอดไปทอดมามันเหมือนหอยขม <laughs> ไม่เหมือนไม่เหมือนปลาไหลครับอืม อันนี้ก็คือทอดแล้วพักน้ำไว้ เพื่อที่ให้เจอแรงดึงดูดของโลกครับ เก้าจุดแปด อืม ก็ รอสักประมาณ สิบห้านาที ยี่สิบนาทีครับถึงจะมาผัด ผัดใส่พริกแกงใส่เครื่องปรุง อย่างนี้ครับรอสัก นี่ นี่ กระชายใช่ไหม จริงๆกระเทียมผมใส่อ้อใส่ไปเลย อ่ะใส่ไปก่อนค่อยจุดไฟนะ ใส่เข้าไปมันจะได้รุ่น ตัวเครื่องกัน
สีนี่คาดโคตร
อืม
อร่อยชัวร์
คูคูไว้ก่อนคูไว้ก่อน
อร่อยชัวร์
อร่อยชัวร์นี่พริกแกง
อืม
อืม เดี๋ยว
แล้วปรุงด้วยอะไรมั้งเนี่ย
ฮะยังยังไม่ได้ปรุงเลยครับ
ปรุงปรุงอ่ะ
ปรุงด้วยเกลือ ชูรส จะได้หอม ส่วนเรื่องเครื่องปรุง เครื่องปรุงก็ค่อยเติมทีหลัง มันมันเติมตอนไหนก็ได้นะจริงๆแล้ว เติมก่อนเติมหลังเพราะมันอยู่ในนี้ไงอยู่ในกระทะ มันจะเค็มจะหวานก็อยู่ในนี้แหละมันจะไปไหนแล้ว นี่เลย จะก่อนเติมหลังมันก็ นะ อ่า ชูรสน้ำปลา ไฟแรงไปไหม ชูรสใส่ไปไหม โอ้หน่อยหนึ่งแล้วเนี่ยนะ น้ำตาลโอ้หน่อยไปไหม อันนี้น้ำตาลนะครับ มาจากมิตร
จะหวานไปไหมเนี่ย
หืม เออ น้ำตาลมิตรผลตัด
เน้นหวาน
ตัดตัดเอ่อรสชาตินิดหน่อย เกลือเกลือนะครับ เกลือไอโอดีนนะครับเนี่ย มาจากสหรัฐอเมริกา ลืมอะไรอ่า
อืม
น้ำตาลน้ำตาล พริกพริกปรส อ่ะ ไว้ ตายก่อนนี่
เข้มข้น
เข้มข้น
เข้มจนเข้มจนถึงใจ
โอเคไม่ให้เสียนะ ถ้ากะเพรานี่ ต้อง โอ้สามชั้นนะติดจมูก
เข้มจน เข้มจนถึงใจ
เอากะเพรายัง อ๋อใส่นิดหน่อยนะ กิน กินไม่แรงนะ ถ้าใส่เยอะนี่อยู่กันไม่ได้นะ อืม ชื่อมันก็บอกแล้ว กะเพรากะเพรา อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อยจ้ะ
เมนู ขี้เมาผัดปลาไหล
ขี้เมาผัดปลาไหล กะเพรายังใบสด อืม ผมว่าไอ้ที่ใส่ไปมันไม่ค่อยกินกันหรอกกินแต่เนื้อปลาไหลเนี่ย อืม
เรียบร้อย
ครับ เสร็จ เดี๋ยวเขาบล็อกบล็อกบล็อกช่องพี่ลำบาก อันนี้ว่านี่มงมาจากเมืองจริงเลยนะ